สวัสดีค่ะ มาเจอกับเอกแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าวันนี้เอมารีวิวโมเดลของอะไรดี คงจะเป็นหมู่บ้านนั่นเองนะคะ ที่คนคุ้นเคยกันนั่นเอง ค่ะ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของโมเดลนะคะ หมู่บ้านโบราณของเอียะในเกาะ Santorini ค่ะ บ้าน Santorini หรือในเกาะใน Santorini นี่เอง ก็คือว่านักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าสมัยก่อนนั่นเองเป็นพื้นที่แหล่งภูเขาไฟนะคะ ในสมัยก่อน ส่วนมากสถาปัตยกรรมเขาจะเป็นอย่างนี้ คือสวยงามมากค่ะ ในส่วนของที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวหน้าผา ตรงนี้นะคะ ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราจะเห็นว่าจะมีรูปของตัวเกาะตัวนี้ค่ะ หมู่บ้านของตัวนี้นะ คือเขาถ่ายรูปออกมาจะเป็นเกาะ Santorini แล้วก็พระอาทิตย์ตกดิน คือเป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ คือเรายังเน้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบรนด์เราก็คือว่าไม่ใช้กาวเลยนะคะ สามารถต่อได้ด้วยมือกับชิ้นส่วนของตัวสินค้าได้เอง อันนี้ก็จะบอกลักษณะของตัว หมู่เกาะนะคะ Santorini หรือหมู่บ้านเอียะนะคะไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปเที่ยวนะคะ อย่าลืมรบกวนถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ ว่าสวยอย่างที่พูดหรือเปล่า ก็จะเป็นบอกวิธีการต่อมีตัวเลขของแต่ละตัวจิ๊กซอว์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลดราคาอยู่ค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ในตัวกล่องก็จะมีคู่มือให้นะคะ แล้วก็ตัวกล่องตัวนี้จะเป็นโมเดล Cubicfun นะคะ MC195 นะคะ ตัวกล่องก็จะเป็นในรูปของเหมือนกันเลยเห็นไหม คือของจริงตรงปกนะคะ บอกเลย ในตัวกล่องหลังกล่องก็จะเป็นตัวนี้จะซีลให้นะคะ แต่ว่าแกะซีลออกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกคู่มือให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีตัวรายละเอียดนะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะ ทุกคนสามารถไปอ่านได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะจะเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะคะ เกาะตัวนี้คือขายดีจริงๆนะคะ ค่าคุ้มราคานะคะ คือเราไม่ได้เน้นที่เกาะอย่างเดียวนะ เราเน้นที่ตัวเรือด้วยเห็นไหมคะ เก็บทุกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นตัวเรือ ไม่ว่าจะเป็นตัวหินนะคะ ในน้ำแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดตัวคนนะคะ หรือจะเป็นตัวเก้าอี้แจกัน คือแบรนด์นี้เขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ แล้วจะบอกว่าตัวนี้คือเราไม่ได้ใช้กาวนะคะ ถ้าเกิดใช้กาวมันจะดึงไม่ออกเห็นไหม อันนี้คือไม่ได้ใช้กาวเลย ถ้าเกิดท่านใดสนใจสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ ตามกดลิงก์ข้างล่างเลย รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ